สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ตอนพิเศษของเรา วันนี้เราจะหยิบประเด็นที่กำลังถูกจับตามองเป็นอย่างมากในสังคมไทย นั่นคือมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ ซึ่งจดทะเบียนเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีข้อมูลว่า ข้อบังคับของมูลนิธิข้อ สามสิบเก้า ระบุไว้ว่า หากมูลนิธิล้มเลิก ทรัพย์สินทั้งหมดที่เหลืออยู่ ให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์แก่มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า เรื่องนี้ก่อให้เกิดคำถามหลายข้อ ทำไมจึงระบุชื่อมูลนิธิธรรมนัสและบุคคลอย่างกันจอมพลัง ผู้ดำเนินงานช่วยสังคม มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ได้รับผลประโยชน์อย่างไร ผมต้องแยกเป็นประเด็นสำคัญในเนื้อหานี้ออกเป็น สาม ประเด็นก่อนนะครับ คือ หนึ่ง ใครเป็นกรรมการและผู้ก่อตั้งมูลนิธิตัวจริง และถูกต้องตามกฎหมายกันแน่ สอง ประเด็นทรัพย์สินของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ กรณีเลิกมูลนิธิและความสัมพันธ์กับมูลนิธิอื่น ทรัพย์สินของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เนี่ยจะตกไปเป็นของมูลนิธิใด สาม ประเด็นเงินบริจาคและการตรวจสอบ เรามาดูกันทีละประเด็นเลยครับ เริ่มจากประเด็นที่ หนึ่ง ประเด็นคนที่เป็นกรรมการและผู้ก่อตั้งมูลนิธิ ประเด็นนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อมีการเปิดเผยข้อมูลว่า คุณกันจอมพลัง ซึ่งเป็นผู้ที่สังคมรู้จักในบทบาทการช่วยเหลือประชาชน และใช้ชื่อในการประชาสัมพันธ์เป็นเจ้าของมูลนิธิ แต่กลับไม่มีชื่อเป็นประธาน หรือกรรมการบริหารของมูลนิธิ กันจอมพลังช่วยสู้ ตามเอกสารการจดทะเบียน การจดทะเบียนมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ ได้รับจดทะเบียนจัดตั้งเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวกาญจนาสถาวร หรืออีฟ โดยเหตุผลที่คุณกันจอมพลังให้คุณกาญจนาเป็นประธาน ก็เพราะว่าส่วนใหญ่คุณกันน่าจะอยู่หน้างาน ไม่มีเวลาที่จะมาทำงานด้านธุรกรรมธุรการ จึงให้คุณกาญจนาเป็นประธานกรรมการมูลนิธิ ซึ่งในประเด็นนี้ทุกคนในสังคมก็มองกันว่า ที่คุณกันได้ไม่แจ้งให้ทุกคนทราบว่า ไม่ได้ใส่ชื่อตัวเองเป็นประธานมูลนิธิ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น ตนเองก็ไม่ต้องรับผิดชอบใด ๆ ทั้งสิ้น ใช่หรือเปล่า ซึ่งสังคมว่าเป็นการแสดงออกถึงการไม่จริงใจ และหลอกลวงโดยจงใจใช่หรือเปล่า ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับท่านผู้ชม สำหรับผมเองคิดว่าคุณกันไม่ได้มีเจตนาที่จะปกปิดหรือหลอกลวงประชาชนจริง ๆ แต่อาจด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ หรือไม่ศึกษามาดีพอ จึงไม่ได้ใส่ชื่อตัวเองเป็นประธาน ต่อมาประเด็นที่ สอง ประเด็นทรัพย์สินของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ ถ้าเลิกล้มมูลนิธิ หรือคุณกันไม่อยู่แล้ว และทรัพย์สินของมูลนิธิจะไปตกอยู่กับมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า มีการเปิดเผยข้อบังคับของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ ข้อ สามสิบเก้า ที่ระบุว่า หากมูลนิธิต้องเลิกล้มไป ทรัพย์สินทั้งหมดที่เหลืออยู่ จะตกเป็นกรรมสิทธิ์แก่มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า ซึ่งทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างมูลนิธิทั้งสอง และร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในประเด็นนี้คุณกันจอมพลังได้ชี้แจงว่า เนื่องจากไม่คิดว่าจะเลิกล้ม จึงใส่ข้อมูลดังกล่าวไว้ แต่เพื่อความสบายใจของสาธารณะ ได้ดำเนินการสั่งแก้ไขข้อบังคับข้อ สามสิบเก้า ใหม่ ให้ทรัพย์สินทั้งหมดหากเลิกล้ม โอนไปเป็นของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์แทน วันนี้ทำให้คุณกันโดนโจมตีจากสังคมอย่างหนัก ทั้งจากสสรัชนก หรือคุณไอซ์จากพรรคประชาชน และบอสณวัฒน์จากเวทีนางงาม ซึ่งคุณไอซ์ก็โจมตีทางด้านความสนิทของคุณกันกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า และบอสณวัฒน์โจมตีเรื่องคุณกันไม่ใส่ชื่อลงเป็นประธานของมูลนิธิ ซึ่งทั้งสองคนก็กล่าวว่า นี่เป็นการปกปิดและหลอกลวง คนที่เขามีจิตศรัทธา และชนที่ร่วมบริจาคให้กับมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ ซึ่งถ้าเขารู้เขาก็คงไม่บริจาคให้ ในประเด็นนี้ผมมองว่า คุณกันอาจไม่ตั้งใจที่จะใส่ชื่อของมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า แต่เพราะด้วยความสนิทสนมและความรู้เท่าไม่ถึงการ และไม่ปรึกษากับร้อยเอกธรรมนัสมาก่อน เลยไม่นึกว่าจะมาเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตในวันนี้ จึงได้กระทำการดังกล่าวลงไป ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ มาถึงประเด็นที่ สาม เรื่องการตรวจสอบเงินบริจาคว่าใช้ไปในทางใดบ้าง มีความโปร่งใสขนาดไหน ทนายความและบุคคลจากหลายสาขาต่างๆ เช่น ทนายเดชา กิติวิทยานันท์ หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย และณวัฒน์อิสระไกรศีล ได้เรียกร้องให้มีการตรวจสอบความโปร่งใสของเงินบริจาคของมูลนิธิ รวมถึงตั้งคำถามว่า มูลนิธิอาจเข้าข่ายฉ้อโกง หรือมูลนิธิม้าหรือไม่ เนื่องจากผู้บริจาคอาจเข้าใจว่าบริจาคให้กับกันจอมพลังโดยตรง และต่อมาร้อยเอกธรรมนัสก็ได้ออกมาแถลงข่าวกับนักข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลว่า หากมูลนิธิต้องล้มเลิกไป ทรัพย์สินทั้งหมดให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์แก่มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า ว่าเขาเปลี่ยนไปแล้ว แล้วเวลาเขาทำก็ไม่มาถามเราไม่รู้เรื่องเลย เมื่อถามว่าแสดงว่ากันจอมพลังทำเองใช่หรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับตนเลย ที่สำคัญคือ เรื่องนี้ทุกมูลนิธิก็ต้องระบุ เพราะอย่างมูลนิธิธรรมนัสก็ระบุเป็นวัดธาตุทอง ถ้ามีอะไรให้เป็นสมบัติของวัดไป เมื่อถามว่ามีการเชื่อมโยงว่ากันจอมพลังเกี่ยวกับพรรคกล้าธรรม ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่ามันจะถึงพรรคกล้าธรรมได้ไง ไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของกัน มันน่าจะเป็นเรื่องมือใหม่หัดขับทำอะไรไม่ค่อยคิด เมื่อถามว่าได้โทรศัพท์คุยกับกันจอมพลังหรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสร้องหูยก่อนกล่าวว่า ทุกวันนี้ต้องทำงานให้ชาวบ้าน
วันๆมีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ มีเรื่องน้ำท่วมประชาชนเดือดร้อน ไม่เคยถามตนถึงเรื่องพวกนี้เลย เราต้องแยกงานกับการเมืองให้ออก อยากให้สื่อมวลชนถามว่าน้ำท่วมตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว น้ำกำลังจะลงใต้เตรียมพร้อมอะไร อยากให้ถามแบบนี้มากกว่า ถ้ามาถามว่ามูลนิธิกันจอมพลังช้วยสู้ทำอะไร ตนจะไปรู้เรื่องของเขาได้อย่างไร อย่างนี้เขาเรียกว่าตัวใครตัวมันหรือเปล่าครับคุณธรรมนัส แล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ
ต่อมาคุณกันจอมพลังได้แถลงว่า ยอดบริจาคมูลนิธิรวมกว่า สองร้อยเจ็ด ล้านบาท ใช้ไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท และคงเหลือ เก้าสิบ ล้านบาท และนางสาวกาญจนาสถาวร ประธานมูลนิธิแถลงว่า มูลนิธิเริ่มต้นด้วยเงินทุน ห้าแสน บาทจากเพื่อน กันจอมพลัง ปัจจุบันมีเงินเข้ารวม สองร้อยเจ็ด ล้านบาท ใช้ไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท คงเหลือกว่า เก้าสิบ ล้านบาท ยืนยันว่าเริ่มรับบริจาคหลังจดทะเบียนตั้งมูลนิธิแล้ว ส่วนข้อสงสัยว่าทำไมข้อบังคับระบุให้โอนเงินไปมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าหากยุบเลิกนั้น เป็นเพราะตอนยื่นเอกสารรีบดำเนินการและทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ เนื่องจากกฎหมายกำหนดว่าต้องระบุมูลนิธิหรือองค์กรที่จะรับช่วงต่อ เพื่อไม่ให้เงินบริจาคตกหล่น โดยอ้างอิงตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งสามสี่ โดยมูลนิธิที่จะรับช่วงต่อต้องมีวัตถุประสงค์ที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งในข้อนี้ผมก็เข้าใจนะครับว่าตอนนั้นคุณกันเองก็ยังไม่ได้สนิทกับใครมากนัก นอกจากร้อยเอกธรรมนัสก็เลยใส่ชื่อมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าลงไป และเพื่อแสดงถึงความจริงใจและความเคารพต่อร้อยเอกธรรมนัส นางสาวกาญจนาชี้แจงเพิ่มเติมว่าการกำหนดมูลนิธิธรรมนัสไม่ได้หมายความว่ายกทรัพย์สินให้ทันที แต่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการยุบเลิกเท่านั้น และที่ผ่านมาไม่เคยโอนเงินให้มูลนิธิธรรมนัสมีเพียงการบริจาคให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์และมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก ตามวัตถุประสงค์ผู้บริจาค เช่น กรณีแจ็คสันหวังที่ขอให้โอนต่อให้สองมูลนิธิดังกล่าว ทั้งนี้มูลนิธิมีบัญชีของทั้งหมดสองบัญชี มีหนึ่งบัญชีที่เดินอยู่ อีกบัญชียังไม่ได้เคลื่อนไหว การเบิกเงินต้องมีกรรมการสองในสาม ซึ่งตนไม่เคยไปเบิกร่วมกับใคร ด้านฝ่ายบัญชีระบุว่ามีเงินเข้ากว่า ห้าแสน รายการ แต่ไม่พบการเบิกเงินสดใดๆเลย ขณะที่กันจอมพลังยืนยันว่าไม่เคยถอนเงินสด เพราะต้องการให้ทุกอย่างโปร่งใส และท้าผู้กล่าวหานำหลักฐานมาชี้แจง ส่วนเหตุผลที่เลือกมูลนิธิธรรมนัสเป็นผู้รับช่วงต่อ นางสาวกาญจนากล่าวว่า เพราะเคยร่วมงานกันช่วงช่วยเหลือน้ำท่วม และได้รับการสนับสนุนด้านอุปกรณ์ ไม่ใช่เงิน เมื่อมหาดไทยกำหนดว่าต้องระบุชื่อมูลนิธิรับช่วงต่อ จึงขอความร่วมมือจากมูลนิธิธรรมนัสซึ่งยินดีรับภาระดังกล่าว แต่สามารถแก้ไขภายหลังได้ กันจอมพลังชี้แจงเพิ่มเติมว่า แม้เงินมูลนิธิจะเหลือประมาณ เก้าสิบ ล้านบาท ดูเหมือนเป็นจำนวนเงินที่มาก แต่เป็นเงินรอจ่ายทั้งนั้นสำหรับภารกิจที่ยังค้างอยู่ เช่น ทำถนน ห้องน้ำ ภารกิจชายแดน บังเกอร์ เป็นต้น มีจำนวนเงินรอจ่ายอยู่มากกว่า เก้าสิบสี่ ล้านบาท ทำให้เงินมูลนิธิติดลบประมาณ สี่ถึงห้า ล้านบาท กันจอมพลังกล่าวว่าที่ระบุว่าหากยุบมูลนิธิแล้วจะโอนทรัพย์สินให้มูลนิธิธรรมนัสเพราะตอนนั้นรีบทำให้คิดน้อยไป ไม่ได้ตั้งใจให้คนเข้าใจผิด หรือจะยกเงินให้ใคร ขณะนี้อยู่ระหว่างประสานเปลี่ยนข้อบังคับมูลนิธิข้อ สามสิบเก้า ให้เป็นมูลนิธิอื่นที่มั่นคงกว่า แต่ยังไม่เปิดเผยชื่อเพื่อไม่ให้ถูกกล่าวหาว่าเกาะกระแสใคร เมื่อถูกถามว่าทำไมไม่เป็นประธานมูลนิธิเอง กันตอบว่าเดิมต้องการให้มูลนิธิเป็นอิสระ โปร่งใส และดำรงอยู่ต่อได้แม้ตนไม่อยู่ แต่เมื่อมีข้อกังขาและเสียงเรียกร้องจากสังคม ตนพร้อมจะเข้ามานั่งเป็นประธานเอง เพื่อยืนยันความโปร่งใสของมูลนิธิ กันจอมพลังกล่าวอีกว่า ตนพร้อมจะให้ตรวจสอบว่ามูลนิธิมีการทุจริตหรือไม่ โดยจะไปยื่นเรื่องที่กระทรวงมหาดไทยด้วยตนเอง เพื่อให้ตรวจสอบว่าการดำเนินงานของมูลนิธิมีความโปร่งใสหรือไม่ มีการโอนเงินไปให้ใครหรือไม่ กรณีการรับงานจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กันจอมพลังกล่าวว่า กระทรวงเกษตรมีงานประเภทเฉพาะเจาะจงปีละประมาณ ห้าพัน โครงการ ตนได้รับเชิญเข้าร่วมเพียง สาม โครงการ ถ้าตนใช้ความสัมพันธ์กับนักการเมืองเพื่อให้ได้งานทำ ทำไมไม่ได้มากกว่านี้ ขณะที่บางคนได้งานถึง เจ็ดสิบเจ็ด โครงการ เป็นสื่อมวลชนด้วย ยังมีประเด็นที่น่าจับตามองอีกหนึ่ง ประเด็นที่น่าสังเกตอีกคือ มีการเปิดเผยว่ากรรมการมูลนิธิกันจอมพลังสองคน มีความเกี่ยวข้องกับบริษัทที่เป็นคู่สัญญากับหน่วยงานรัฐ มูลค่ากว่า สี่จุดสี่ ล้านบาท โดยใช้วิธีเฉพาะเจาะจงหรือตกลงราคา ซึ่งตรงนี้ผมจะไม่ขอกล่าวถึงนะครับ เพราะว่าเรามีรายละเอียดที่ยาวมาก โดยผมอาจจะทำเสนอเป็นตอนต่อไป โดยเฉพาะถ้าคุณผู้ชมอยากรับรู้และรับฟัง เอาล่ะครับ จากมุมมองของผมในเชิงสังคมและการเมือง เรื่องนี้สะท้อนถึงปัญหาการบริหารมูลนิธิ การใช้ชื่อผู้มีชื่อเสียงเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ และช่องว่างของการกำกับดูแล เช่น การระบุผลประโยชน์กรณีเลิกมูลนิธิในข้อบังคับ ซึ่งบางทีอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง ซึ่งเราก็ต้องรอดูผลพิสูจน์กันต่อไป แต่เรื่องเงินเงินทองทองก็น่าจะทำให้มีความโปร่งใสตั้งแต่แรก ว่ามีการรับบริจาคไปแล้วใช้จ่ายเท่าไหร่ ราคาของที่ซื้อเมื่อเทียบกับราคาจริงแล้วแพงกว่าเท่าไหร่ เพื่อมูลนิธิได้ล้มเลิกไปแล้ว ทรัพย์สมบัติต่างๆ จะตกเป็นของใคร มูลนิธิใด อันนี้ต้องแจ้งให้ละเอียด เพื่อให้สังคมได้รับทราบ เพื่อคนที่ร่วมบริจาคจะได้มีความสบายใจ ในกรณีที่ของคุณกันจอมพลัง ที่เป็นประธานกรรมการมูลนิธิกันจอมพลังช้วยสู้ ผมเห็นว่าคนที่บริจาคให้ส่วนใหญ่ก็ไม่คิดว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า ถ้ารู้แล้วหลายคนก็คงไม่บริจาคให้ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ